กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับเกม เป็นแนวญี่ปุ่นนั่นเองเป็นแนวสารญี่ปุ่นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูเล่นกันเลยเนาะ ผมอาจจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วว่าชื่อช่องว่า BM นั่นเองทุกคน เพราะชื่อผมก็ชื่อชื่อชื่อเล่นว่า BM นั่นเองทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลองไปเข้าศาล ดู อันนี้คือที่ไหว้เนาะ ไหว้ศาลพระภูมิ
เราไม่ต้องพูดแล้วที่หนึ่ง เออเราที่สองกับที่สามชัชวีกับ
แล้วเขาก็จะให้เรียนมาเนาะ
เออ
แล้วต่อไปเราก็ซื้อศาลทุกคนแต่ก็ต้องใช้ตังค์ใช้ตังค์หนึ่งร้อยห้าศูนย์ศูนย์เอ๊ะ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นั่นเอง
เนี่ยคุณวิโรจน์คุณชัชวีเนี่ยครับ
มีคนนับ ถืออะไรศาลเจ้า ไอ้ศาลเจ้าโอ้โห
แสนหกหมื่นสามพัน ห้าร้อยสองแล้ว
เอาจริงนะ
ก็เมื่อกี้มันปักธงที่เขตนั่นนะธงสีเขียวชาติอยู่สีเขียวใช่ไหม
เกมนี้ก็สนุกมากนะสนุกสนุกจริงสนุก
ทุกเขตเลยทุกเขตเลยนำหมดเลย
ก็สนุกบาง ส่วน
เออ
อันที่เราต้องอัปเกรดสุดก็คือ
ทุกเขตเลยนะ
ค่าภูมิเอ้ยภูมิครับ ให้นั่งไหว้ แล้วก็ต้องซ่อมให้คน แล้วคนก็นับถือเยอะกันด้วยอ่ะ
นะ
อันนี้เป็นศาลเจ้าที่เพิ่มเริ่มเริ่มเล่นคน
แต่แต่มีอย่าง สื่อมันมันห้าเสียงสื่อสื่อยังไง
เขาก็ยังมีการสอนเล่นเนาะ
ล้าน ล้านเจ้าอยู่ ใช่ต้อง
สอนเล่นเราก็เก็บ
ที่เสื้ออะไรวะ
ไปเลย
ปหกเออล้านปหก อามถามว่า เอ้ยถ้าเองเองเลือกผู้ว่าได้เองจะเลือกใครเลือกชัชชาตินี่ก้อนหน้านั้นด้วยนะ
คุณต้องปรามอะไร ผมอ่านไม่ออก
เมื่อ เมื่อวานเนี่ย
เอามา
ทำเด็ก
บออี
แสดงว่าเด็กนี้จะรู้จากชื่อว่านี่มันติดเกมติดเอ่อติดโทรศัพท์
บออีมี ไม่มียากมี
แสดงว่าต้องดูจากชื่อ
ไม่มีแบบว่าอย่าง
ใช่
ไม่เข้าใจไปเลย ไปเลยแล้วก็ให้ตังค์ด้วยนะ
โอ้อยู่ข้างๆนู่น
ยังมีเซลแบบ เจ้าจะได้รับพรสิ่งนั้น
แต่ช้าๆที่ชื่อมันได้
นะถืออาจสั้นอาจจะสกปรก สกปรกจริงๆมันต้องแบบว่า สวัสดีครับน้องที่นะครับทุกคน ผมก็เพิ่งเล่นนี่เองทุกคน ไม่ใช่เพิ่งโหลดนะโหลดมานานแล้วแต่ยังไม่ได้เล่นเลยเลยมาเล่นให้ทุกคนดูกันเนาะ ตอนนี้ผมเริ่มเล่นก็เป็นหนึ่งเลยอะ เอา ไปนับถือต่อ กราบไหว้เราก็ต้องกราบไหว้แบบนี้อย่าแค่ส่วนที่สกปรก เดี๋ยวเดี๋ยวเขาซ่อมเดี๋ยวเขาจะไปซ่อมเอง เอามาฮะนะคน โอ้โห อันสุดท้ายนี่เป็นศาลเจ้าของแดง แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ ฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เงินครบแล้วก็จะเอามาอัปเกรด เอามาอัปเกรดศาลเจ้า อันนี้ถ่ายคลิป เอามาอัปเกรดศาลเจ้า อยากมีทรงโจรแล้วมันโดนใจ กราบไหว้อยากขอพรอะไรต้องกราบไหว้
เอาละ
มออีมี คุณอยากมีอะไร ทำไมทุกคนข้อเลยคำเดิมวะ สุดยอดไปเลยข้อคำเดิม
ถ้าว่าบ้านนี้มีต้นเลย
ผมว่าผมอยากซื้ออะไรบางอย่างเข้าใจ
นี่หนำเก่าหมดตั้งแต่
นับถือในการศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ตอนนี้เรามีตังค์หนึ่งร้อยหกสิบสี่แล้ว ถ้าคนนี้มาว่าก็ อันนี้คือ ออกก่อนเนาะ อันนี้คือศาลศาลเจ้าที่เราก็ต้องไป กันเนาะผม ผมเพิ่งมันนั้นเพิ่งไม่รู้อะไรมาก ตกใจมาเลย ตกใจจิตตกใจโอ้โหไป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  ในหก
ห้องเอเขารู้ไง
อาจารย์ลูกศิษย์หมอบหมูเข็มอ่ะ
ไม่ไปโรงเรียนเลยพรุ่งเนี้ย
ไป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 
หรือว่าโรงเรียนปิดสิบวันอีก
สิบวัน โรงเรียนเอ็มเปอร์เปอร์สี่วันหยุดสองวัน
ไปโรงเรียนเลยสามวันเพื่อนเป็นโควิดอีก
ห้องเดียวอ่ะ
เพื่อนเอ็มมีเป็นโควิดหนึ่งคน
เออ
อ้วกอ้วกเป็นไรโรงเรียน
เปิดปกติแต่ใครจะไปหรือไม่ไปก็แล้วแต่
อืม
ใครจะไปก็ได้
โอ้ตอนนี้สอง สองร้อยสองแล้ว ตอนนี้ตังเรามีสองร้อยสอง